เพื่อนเคยกินอยู่บ่คะนี่หรือว่าของมักไผบ่
อืม
รีวิวมะเบ็ญนะคะ กินเทื่อแรกในชีวิตนะคะรสชาติกับ อืม สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีน้ำสาวผู้ไทยวันนี้เราอยู่โคกหนองนานะคะวันนี้สิมารีวิวนะคะมะเก๋นเคยได้ยินอยู่บ่คะมะเก๋นมะเก๋นหรือว่าถ้าเกิดทางบ้านอื่นเพิ่นเอิ้นว่าหมากเบ๋นเออแต่อีหล่าน่ะหาแต่เคยเห็นนะคะ ไปซื้อมาอยู่แต่ตลาด เอฟ ซี ลองถ่ายเบิ่งว่าจักบาทถุงนี้เดาเบิ่งดูว่าจักบาทนะคะ ก็เลยอุ๊ยถ่ายคลิปบัน เอฟ ซี เบิ่งก่อนเพราะอีแม่ก็บอกว่าหมากอันนี้นี่บ่เห็นน่ะโดนแล้วนะคะ ทุกคน ถ้าอยากกินนี่ต้องไปกินต้นมันนี่จะเป็นต้นมีหนามนะคะคล้ายๆต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่มีหนามประมาณแบบนั้นอีแม่บอกเนาะอีหล่าก็บ่รู้จักเลยนะคะ แต่ว่าเห็นหลายๆคน บอกว่าย่างกันไปตลาดเนาะร้านนี้เพิ่นมีแต่คนบอกว่าอู้บ่ได้กินโดนแล้วบ่ได้กินโดนแล้วอีหล่าก็เลยอีแม่ก็เลยซื้ออีหล่าก็เลยอุ๊ยมารีวิวแบบ พี เอฟ ซี เบิ่งดีกว่านะคะ ทุกคน ทุกคนเห็นบ่มีหน่วยใหญ่แล้วก็หน่วยน้อย นี่ค่ะ อันนี้หน่วยใหญ่จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นหน่วยใหญ่เนาะมะเก๋นนี่มะเก๋นนะคะโซนหน่วยน้อยจะเป็น ประมาณนี้เบิ่งบัดนี้หน่วยใหญ่กับหน่วยน้อย แตกต่างกันบ่นี่ค่ะลักษณะหน่วยใหญ่กับหน่วยน้อยก็ต่างกันประมาณนี้เดี๋ยวอีหล่าจะซิมหน่วยน้อยก่อน แต่ว่าบ่รู้เลือกจั่งใดแต่ได้ยินเพิ่นว่าต้องเลือกหน่วยดำๆมันจะ เอ่อสุกว่าจั่งซั้นนะคะ ได้กินหน่วยบ่ดำปานเลยนะคะมันจะฝาดเดี๋ยวเรามาซิมเบิ่งเห็นบ่กล้องโหมดนี้โฟกัสยากนิดหนึ่งนะขออภัย พี เอฟ ซี เดี๋ยวเราซิมก่อนอืม อืม มีเม็ดหลายบ่รู้ว่าคือหมากหยังเลยแต่แต่ว่าเม็ดมันจะเป็นประมาณนี้ต้องขออภัย พี เอฟ ซี เม็ดมันแต่ว่าถ้าเกิดภาษาไทยนี่เอิ้นว่า ลูกเบ๋นเม็ดหน่วยหนึ่งประมาณสองสี่หกเม็ดประมาณแปดเก้าหน่วย เดี๋ยวเราสิซิมหมากใหญ่เบิ่งค่ะบัดนี้หมากใหญ่ อันนี้น่าจะแล่สุดละนี่ทุกคน อันนี้เป็นหน่วยใหญ่ เดี๋ยวเราจะซิมอืมอืมมีความฝาด แล้วก็อ้อส้มหน่อยหนึ่งแต่บ่ได้ส้มหลายเดะส้มนิดเดียวแล้วก็จะฝาดหลายกว่าค่ะทุกคน มีรสชาติฝาดนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อสัมผัสจะเป็นนุ่มๆนะทุกคน เม็ดก็ประมาณสิบเม็ดคือกันเพื่อนเคยกินอยู่บ่คะนี่หรือว่าของมักไผบ่อืม แซ่บอยู่ค่ะทุกคนกะบ่หวานเกินไปแล้วก็บ่จืดเกินไปรสชาติพอดีเฉพาะของมะเก็นเลยนะคะ แต่ว่าทางบ้าน พี เอฟ ซี เอิ้นว่ามะหยังก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เนื้อข้างในมันจะเป็นเนื้อสีเหลืองๆนะคะ แล้วก็มีเม็ดประมาณสิบเม็ดนะคะหน่วยน้อยคือกันเม็ดหลายนะคะสีประมาณนี้นะคะ อีหล่าหาแต่เคยกินเทื่อแรกในชีวิตกะรสชาติกะรู้สึกว่าบ่คือผลไม้ชนิดใดเลย เพราะว่าน่าจะเป็นเฉพาะชนิดนี้ชนิดเดียวเนาะเป็นแบบผลไม้แบบเฉพาะตัวของเขาอะนะคะก็แซ่บดีแต่อีหล่ายังบ่เคยเห็นต้นจริงๆมันเป็นไหนแต่ว่าอีแม่บอกให้ฟังต้นมันจะเป็นหนามมีหนามหูส่ำนี้นะคะ ถ้า พี เอฟ ซี เพื่อนผู้ใดยังมีอยู่ถ่ายรูปแล้วก็คอมเมนต์ปั่นอีหล่าเบิ่งอยู่เลยค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆมาฝาก พี เอฟ ซี นะคะ มารีวิวมะเบ็ญนะคะ กินเทื่อแรกในชีวิตนะคะรสชาติกับ อืมก็แซ่บอยู่นะคะ คิดว่าถ้าเกิดเห็นอยู่ตลาดกะสิแวะซื้อกินอีกอยู่นะคะ เอฟ ซี ถ่ายเบิ่งกันบ่ว่าถุงนี้จักบาทอีหล่าเฉลยแล้วกันเพิ่นขายนะกล่องละยี่สิบบาทถุงนี้อีหล่าซื้อไปสี่สิบบาทค่ะทุกคนเนาะคลิปนี้งั้นอีหล่าขอตัวกันด้วยค่ะแต่ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปเด้อถ้าผู้ใดอยากกินเนาะถ้าเกิดไกลไปไกลมาแวะซื้อได้นะคะอีหล่าซื้ออยู่ที่ตลาดวาริชภูมินะคะทุกคนนี่ไปแล้วเด้อค่ะทุกคนบ๊ายบาย